ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวาริชภูมิ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางจีรนันท์เสนเผือก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ มอบหมายให้ นางนุชนาถ พรหมจำปา ตำแหน่งครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ณ บ้านหนองแวง หมู่ที่ เก้า ตำบลวาริชภูมิ และในเวลา สิบแปดนาฬิกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ มอบหมายให้ นางเรืองอุไรพิบูลผู้ชำนาญการพิเศษ พร้อมบุคลากรกศน.อำเภอวาริชภูมิ เข้าร่วมพิธีราชสักการะ และวางพานพุ่ม พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี โดยมีพันจ่าอากาศเอกพูนสุขทะแพงพันธ์ นายอำเภอวาริชภูมิ เป็นประธานในพิธีณหอประชุมที่ว่าการอำเภอวาริชภูมิ ในวันที่ หก มิถุนายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมโครงการทำบุญครบรอบ แปด ปี พิธีเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอวาริชภูมิ โดยมีนายอำเภอวาริชภูมิเป็นประธานในพิธี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอวาริชภูมิ เข้าร่วมโครงการ ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอวาริชภูมิ ในวันที่ แปด มิถุนายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอวาริชภูมิ จัดโครงการประถมนิเทศนักศึกษา หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายวีรพงษ์เจริญชัย ประธานกรรมการสถานศึกษา เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอวาริชภูมิ ในวันที่ เก้า มิถุนายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมโครงการชุมชนสัมพันธ์ขุนด่าน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ หนึ่ง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสกลนคร ณ องค์การบริหารส่วนตำบลวาริชภูมิ ตำบลวาริชภูมิ และในวันที่ เก้า มิถุนายน ผู้อำนวยการมอบหมายให้ นางณัฐฐาฟ้ากระจ่าง ตำแหน่งครูกศน.ตำบล นำอาสาสมัครกศน.ตำบลจำนวน สิบห้า คน เข้าร่วมโครงการอบรมอาสาสมัครกศน.สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรม พี ซี แกรนด์พาเลซ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบ มิถุนายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากร จัดโครงการส่งเสริมสุขภาวะอนามัยนักศึกษากศน.ภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอวาริชภูมิ อำเภอวาริชภูมิ ในระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วย นายเจริญศิลป์ทองธิราช นางสาวปุญญนุชอุประ ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ออกนิเทศ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตร การทำขนมกะหรี่ปั๊บ ขนมเปี๊ยะ จำนวน สิบ ชั่วโมง ณ บ้านน้อยขุนไกร หมู่ที่ สิบห้า ตำบลคำบ่อ อำเภอวาริชภูมิ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายชาญชัยโพลกองเสง ผอ.สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุมณห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบห้า มิถุนายน กศน.อำเภอวาริชภูมิ ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากกศน.อำเภอมหาชัย จังหวัดยโสธร ในเรื่อง การศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงานของครูกศน.ตำบล ในการเพิ่มและยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักศึกษา ณ กศน.อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ มอบหมายให้ นายเจริญศิลป์ทองธิราช ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ออกนิเทศโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร การตัดเย็บผ้าถุงสำเร็จรูป ณ บ้านผักตบ หมู่ สิบหก ตำบลปาโหล อำเภอวาริชภูมิ และมอบหมายให้ นางเรืองอุไรพิบูล ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ นางสาวปุญญนุชอุประ ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ออกนิเทศ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร การตัดเย็บผ้าถุงสำเร็จรูป ณ บ้านจำปา หมู่ที่ห้า ตำบลหนองราช ออกนิเทศโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร การทำเครื่องประดับจากผ้า ณ บ้านค้อเขียว หมู่ที่หนึ่ง ตำบลค้อเขียว วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วย นายเจริญศิลป์ทองธิราช นางสาวปุญญนุชอุประ ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ออกนิเทศโครงการ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร ช่างตัดผมชาย ณ บ้านห้วยบาง หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลวาริชภูมิ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ มอบหมายให้ นางสาวปุญญนุชอุประ ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ออกนิเทศโครงการ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรช่างเชื่อม ณ กศน.ตำบลคำบ่อ อำเภอวาริชภูมิ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ ออกนิเทศโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำกระถางต้นไม้จากผ้าขนหนู ณ กศน.ตำบลหนองราช อำเภอวาริชภูมิ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วย นายเจริญศิลป์ทองธิราช นางสาวปุญญนุชอุประ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ออกนิเทศโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกก ณ ศาลาประชาคมบ้านเหล่า หมู่ที่ สิบหก ตำบลวาริชภูมิ อำเภอวาริชภูมิ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอวาริชภูมิ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการเสริมสร้างพลเมืองดี ตามวิถีประชาธิปไตย ณ กศน.ตำบลหนองราช อำเภอวาริชภูมิ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ มอบหมายให้ นางสาวปุญญนุชอุประ ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ออกนิเทศโครงการ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร การทำขนมกะหรี่ปั๊บ ขนมเปี๊ยะ ณ ศาลาประชาคมบ้านดงบัง หมู่ที่ สาม ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน กศน.อำเภอวาริชภูมิ จัดโครงการ นักศึกษากศน.วาริชสดใส ห่างไกลยาเสพติด ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอวาริชภูมิ พร้อมทั้งเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด บริเวณบ้านธาตุ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอวาริชภูมิ จัดโครงการ การศึกษาเพื่อเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การศึกษาดูงาน ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านโนนนาคำ ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านโนนนาคำ ตำบลคำบ่อ อำเภอวาริชภูมิ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน กศน.อำเภอวาริชภูมิ
เปิด
จัดโครงการ
โท ให้อยู่ความสุขสดใสเนาะเป็นกันเนาะ
การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออก และโรคฝีดาษลิง ณ กศน.ตำบลปาโหล อำเภอวาริชภูมิ วันที่ สามสิบ มิถุนายน กศน.อำเภอวาริชภูมิ จัดโครงการ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สำหรับนักศึกษาและประชาชนทั่วไป โดยจัดพร้อมเพรียงกันทั้ง สี่ ตำบล ณ บ้านโพนทอง หมู่ที่ สิบสอง บ้านน้อยขุนไกร หมู่ที่ สิบห้า บ้านจำปา หมู่ที่ สิบเอ็ด และบ้านค้อเขียว หมู่ หนึ่ง อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร